มาเริ่มวาดแมวแบบง่ายๆกันนะคะ ปกติ brush ที่ดินใช้วาดเลยก็คือชื่อว่าดินสอสี เมนูภาษาอังกฤษชื่อ Color Pencil เลือกสีดำวาดวงกลม วาดหูแมวสองข้าง และก็กากบาทตรงกลางแบบนี้ เดี๋ยวหน้าแมวจะกลมเกินไปเราเลยเติมหนวดสองข้างให้ออกมาจากแก้ม เติมจมูกบนเส้นที่ตัดกันเป็นสามเหลี่ยมมนๆจิ๋วๆ เติมตาสองข้างบนเส้นแกนนอนเช่นเดียวกันมันคือเคล็ดลับการวาดการ์ตูนให้น่ารักเลยนะทุกคน
มัน
ตาจมูกอยู่ใกล้กันเยอะๆเนี่ยมันจะน่ารักขึ้นไม่เชื่อหรอก ยกคิ้วขึ้นไปห่างๆตาให้ดูเป็นมิตรแล้วมา test วาดปากกัน จะเห็นเลยว่าการวาดปากแต่ละแบบเนี่ยทำให้หน้าเปลี่ยนไปหลายแบบเลยนะ จริงๆเรายังมีองค์ประกอบอื่นที่จะเปลี่ยนได้อีก มีทั้งตา มีทั้งคิ้วสื่ออารมณ์
เท่านี้
ตัวการ์ตูนตัวหนึ่งเนี่ยก็สามารถแตกต่างกันได้ไม่รู้จักจบเลยนะคะ สรุปจริงก็เลือกปากเป็นเวอร์ชันนี้ค่ะ อันนี้แล้วแต่คนชอบเนาะ บางคนอาจจะไม่ได้ชอบเหมือนกับจริงก็ได้ ลองไปหาสไตล์ตัวเองดูนะคะ ต่อด้วยร่างแก้มบึ้มๆแบบนี้ เติมหนวดข้างละสองเส้นแบบนี้ รูปนี้จินจะไม่ตัดเส้นนะ แต่จินจะทำย้ำเส้นแทนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการเพิ่ม layer ใหม่ขึ้นมา เวลาลงสีเราก็จะลง layer นี้เพราะว่าอยู่ด้านล่างของ layer เส้น จินยังคงใช้ brush ตัวเดิมแค่เพิ่มขนาดของ brush เฉยๆ ทำการละเลงเจ้าแมวตัวนี้ให้เป็นสีน้ำตาลทั่วทั้งหน้าเลย ส่วนใครที่มีแท็บเล็ตนอนอยู่บ้านแบบนี้ อยากจะต่อยอดสร้างรายได้ด้วยรูปวาด วางขายที่เว็บต่างประเทศ จินมีสอนตั้งแต่เริ่มต้นทำสินค้าไปจนถึงส่งงานขายเลยอย่าลืมทักมารับราคาโปรโมชั่น
แล้ว